ทุกคน ทุกคนนี่ น้องต้นข้าวกินสตอเป็นไหมนี่สังเกตไหมมีต้นสตอแล้วก็ห้อยโยงระยางอยู่นั่นน่ะเห็นไหม ทุกคน นานทีปีหนรถไฟจะมาจอดตรงป่ายางแล้วก็ มีต้นสตอออกผล นี่ฮะ น้องต้นข้าวกินเป็นไหม เพิ่งอายุ13คงกินไม่เป็น เสียดายเนาะ ถ้านางเป็นคนใต้ใช่ไหมก็จะเป็นลูกทุ่งสำเนียงใต้กันไปอีกใช่ไหมคนก็จะมองแบบนั้น ยังดีว่านางเป็นคนกาญจนบุรีไง ก็เลยแบบว่าถ้าเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งภาคกลางแนวพี่ผึ้งมันชัดไงแต่นางร้องเพราะทุกเพลงอุ๊ยตายดูสะพานสวยมากเลย นะฮะ ต่อไปนี้จะไม่พยายามโพสต์แคปชั่นเกี่ยวกับน้องต้นข้าวแต่จะพูดถึงน้องต้นข้าวทุกคลิปนะ วัดใจจ้ะวัดใจจะลองดูแล้วกันอะเราทำช่องเพื่อส่งเสริมคนดีอยู่แล้วอะแต่บางทีอะเราก็มองว่า บางทีมันก็เกินไปไงต้องมาโพสต์ถึงน้องต้นข้าวทุกวันจนคนมาหลังไมค์มาทักว่าไร้สาระพูดแต่เรื่องน้องต้นข้าวไม่มีอะไรจะทำคลิปแล้วเหรอกูก็บอกเอาเรื่องของกูช่องของกู FC ของกู FC น้องต้นข้าวก็มีแต่คนดีๆไม่โง่สมองไม่กลวงแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจมึงเข้าใจเปล่า เออใช่ไหม เออใครจะพูดยังไงก็ช่างนั่นน่ะดูสิเป็นพวงๆเลยทุกคนจ๋า เห็นไหม โอ๊ยดูห้อยสิ ทุกคน เนี่ย รถไฟจอดรถไฟเสียทุกคน พวกสูไปออกรบกันหมดเหรอช่วงเนี้ยเห็นเงียบๆกันจังเลย ใช่ไหม อ้าวอีสัตว์ทำไมกล้องเป็นแบบนี้อยู่ๆกลับมา เฉยเลยกลับเป็นแบบดีไม่กลับมาเห็นหน้าจอตัวเองอุ๊ยมันหมุนได้ด้วยเหรอไม่ใช่หมุนลมมันแกว่งค่ะสตอมันก็เลยโยงระยาเห็นไหม ชัดไหมทุกคน ชัดไหมครับแบตจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวก็ถึงหาดใหญ่แล้วทุกคนจ๋าอีกแป๊บหนึ่ง จะกินไก่ทอดหาดใหญ่แท้ให้ดูนะ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างงี้นะตอนกินไปก็จะพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวนะ แต่จะไม่โพสต์แคปชั่นนะว่าเป็นคลิปทุกคนก็ต้องรู้โดยสัญชาตญาณสิทุกคนมีสมองถูกเปล่าว่าช่องนี้ต้องพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวเพราะเราส่งเสริมเรารักน้องต้นข้าวอยู่แล้วถูกเปล่าทำไมต้องแคปชั่นตลอดอ๋อแต่มันมีผลต่อการมองเห็นเหรอ อ๋อเหรอจริงเหรอ ใช่ไหม ใช่เหรอเหมือนควายเวลามันไม่เห็นหญ้ามันก็จะไม่กินอะไรเงี้ยนะต้องเห็นหญ้าเขียวๆแบบนี้มันถึงจะกินอะไรเงี้ยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเวลาโพสต์อะไรว้ายดูสตอสิทุกคนเดี๋ยวจะถึงสะพานแล้วนะทุกคนนี่สตอ ทุกคนนี่ เลิศ เอาสตอไปฝากน้องต้นข้าวดีไหม เออน้องต้นข้าวยังไม่มาใต้เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวจะผ่านสะพานนะ ในภาวะสงครามทุกคนได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยได้เรียนรู้อะไรต่ออะไรเพียบๆเนาะ ว่าใครจริงใจกับประเทศชาติใครห่วงใยกับประเทศชาติจริงเนาะ อ๋อทุกคนวิวสวยมาก วิวเลิศล้ำอลังการ หาดูยากมากทุกคน ช่องเราสบายๆง่ายๆนะทุกคนเนาะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างงี้อย่าดราม่าเมื่อเช้าพูดเกี่ยวกับเรื่องครูดิวไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเงี้ย ส่วนบ่งส่วนแบ่งแกก็พูดของแกไปแบบ ชิลๆอะค่ะ นะฮะ จะได้คนจะได้เข้าใจ นะฮะทุกคนวิวสวยไหม เดี๋ยวเราค่อยมาขยายขยี้กันต่อเนาะ อย่าดราม่านะช่องกูดูแบบบันเทิงขำๆได้ความรู้น้อยๆก็ยังดีทุกคนเพราะเป็นช่องที่ไร้สาระค่ะ โอเคไหมล่ะเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวเป็นหลักไปแล้วตอนนี้ทุกคนเพราะเราส่งเสริมคนดีคนเก่งจ้ะ นี่ค่ะทุกคนอุ้ยเขาชัยสนทุกคน มันจะมีบ่อน้ำร้อนเขาชัยสนนะฮะทุกคนเคยได้ยินไหม เนี่ยเขาชัยสน สวยงามไหมจ๊ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะเนาะ อุ้ยรังนกกระจาบไปอยู่บนต้นตาลดูสิห้อยระตงระเตง อันนี้ก็มีนะเห็นไหม รังนกกระจาบ มีทั้งลูกตาลนกแล้วก็รังนกกระจาบ สวยงาม ทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคนเดี๋ยวก็ถึงหาดใหญ่แล้วจ้ะทุกคนจ้ะจะลอดใต้สะพานเขาเรียกว่าสะพานลอยซึ่งเป็นสะพานลอยที่มีรถข้ามแต่รถไฟลอดนะไม่ใช่สะพานลอยให้คนข้ามนะทุกคนสตออีกแล้ว นี่จะเมาเรื่องน้องต้นข้าวร้องเพลงแนวหลังยังคอยอะโคตรเพราะเลยทุกคนรู้ไหมเพราะมากทุกคน ใบไม้เปลี่ยนสีทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ถึงหาดใหญ่แล้วจ้า ไทยเราต้องเป็นไทยนานวัน ชาติสำคัญ นะพ่อทหารกล้า เกิดเป็นชายพี่อย่าได้หนีหน้า พี่อย่าได้หนีหน้านะเขาบอกดูดิสีเหลืองเขียวทุกคน น้องต้นข้าวร้องเพราะมาก เมื่อก่อนเราได้ยินแต่พี่ดาวมายุรีใช่ไหมแล้วก็พี่สุร้องแต่พี่ดาวนี่คือแบบเป็นเพลงประจำตัวแกเลยทุกคน เรายังไม่เห็นน้องต้นข้าวเลยเนาะมีแต่ต้นหญ้าทุกคนดูสิ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ทักทายสบายๆแซวกันเล่นขำๆด้วยทุกคนจะได้ไม่เครียดนะจ๊ะ สถานการณ์สงครามแบบนี้ต้องนะฮะ บันเทิงกันนิดนึง ให้กำลังใจทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาเมาส์มอยกันต่อจากทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆดูไปพลางๆก่อนนะโอเค เจอกันคลิปหน้าเจอกันที่หาดใหญ่จ้า